สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นจังไดเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะ เมื่อวานนี่ค่ะ มีผู้โชคดีบ่เนาะจ้า ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ถืกกะบ่ต้องเสียใจค่ะ ลุยต่องวดใหม่เลย วางให้เบิ่งงวดใหม่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า งวดที่แล้วนี่ของแอดดุยภรัณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้า 1991 ตกแบบหางเดียวเน้นๆ แบบชุดวัดดวงอะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้ 95 591 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัดสองตัว 91 19 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้บ่เป็นการเสียเวลา เลขออกเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นวางให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดดุยภรัณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวเพิ่นให้มาสามหางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 790 792 795 90 92 95 ชุดวัดดวงของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ 795 เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับชุดเลขวิ่งยายวันกะคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งนี่เข้าตลอดค่ะพี่น้องค่ะ เข้าตลอดปี สูตรคำนวณก็ทำลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใบที่สองเป็นใบของน้าอ้วนค่ะพี่น้องค่ะ น้าอ้วนงวดที่แล้วนี่หลุดเนาะจ้ะเนาะ เลขที่ชนกันกับแอดดุยก็คือ 579 ของแอดดุย 795 อันนี้ 579 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชนกันค่ะพี่น้องค่ะ ชนสามตัวเลย เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ เลขลอตเตอรี่วางแผงแล้วไปฟ้าวไปกดไปจองไปจับไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลงไวลืมไว เพื่อนๆ อาจสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะว่าเลขหวยออกแล้ว ลอตเตอรี่ออกแล้วก็คำนวณลงให้เลยในมื้อหวยออกค่ะพี่น้องค่ะ เลขออกแล้วก็วางเลย ของแน่ของจริงค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นแม่นหลังหวยออก เพราะว่าหวยออกแล้วคำนวณให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขที่มันเข้ามันเดินดี ใบที่สามเป็นของมาตามสัญญาค่ะพี่น้องค่ะ งวดเบิ่งหนึ่งหันกับเข้า 8558 ตรงๆ เลยนะคะพี่น้องเด้อ มาตามสัญญาชุดของขวัญวันแรงงานค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เอาชุดสองตัว ชุดเต็มมาฝากก่อนค่ะ รอชุดตัดแล้วก็ชุดสามตัวเนาะค่ะ สำหรับแอดมาตามสัญญานี่ 14 15 16 94 95 95 นี่ก็ชนกันอีกแล้วค่ะ สามเจ้าสามแอดชนเลยค่ะพี่น้องค่ะ 96 45 46 57 แล้วก็ 56 ค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อ ย้ำกันว่าให้ไวลืมไว เพื่อนๆอาจสิพอใกล้มื้อเลขออกอาจสิไปเจอแอดท่านใหม่เลขสวยเลขงามอาจสิลืมสามแอดท่านนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแน่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิจบคลิปเดี๋ยวสิพาชมสวนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมกกบักหุ่งต้นเก่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สวย พริกกะดกๆ ค่ะพี่น้อง มีหลายแบบหลายอย่าง มะระ มะเขือ ตะไคร้ มะเขือเทศกะปลูกหลายๆ เป็นหน่วยอยู่สองหน่วยเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ คือบ่ประสบความสำเร็จคือมะเขือเทศนี่แหละค่ะ ปลูกบ่เป็นจักเทื่อ มะเขือนี่ก็กำลังเป็นดอกค่ะพี่น้อง บักนาวก็เป็นหน่วยเต็มต้นเลยเด้อจ้า มา นี่มะระค่ะ เก็บเอาเสียไปกินกับป่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ต้นมะระ ต้นบักหุ่ง อันนั้นถั่ว บักหุ่งนี่มีอยู่ห้าต้นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ข้างมะระ เอาไว้พาชมส่ำนี้ก่อนนะคะ มื้อหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ